สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook นะครับ เป็น MacBook A หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ อาการที่มาเนี่ยก็จะเป็นอาการ เอ่อเวลาเปิดจอสุดแล้วมันจะดับนะครับ อ่าเปิดจอสุดแล้วภาพมันจะดับ เปิดจอสุดแล้วมันจะดับนะครับ ก็ อาการนี้เนี่ยจะเกิดในจากตัวสายแพ backlight นะครับ ที่มันมีอาการเสื่อมนะครับ แล้วก็ เกิดการหักขึ้นมานะครับ ทำให้ เครื่องเนี่ยมันมีอาการแบบว่า ภาพมันไม่แสดงผลนะครับ นี่ถ้าดูจาก ตรงนี้นะครับ ตัวสายแพนะครับ มันจะมีรอย หักอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวแพรเส้นนี้นะครับ แพรเส้นนี้เขาจะเรียกว่าแพร backlight นะครับ อ่าแพร backlight นี่ก็แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จอก็สามารถเปิดปิดพับจอได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันสามารถไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Smile IT Service นะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ